ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงๆ สิได้
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ผมก็มีเมนูดีๆนะครับ มาแนะนำพ่อพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ เมนูสำหรับมื้อนี้ก็เป็นต้มยั่าหมูยอเผ็ดๆเลยนะครับ ใส่คะนอก้อนหนึ่งนะครับ เบิ่งครับ อุ้ย ราดพริกผงเข้าไปอีกครับ ใส่บักเขือเทศ บักพริก ต้นหอมครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ อุ้ย เป็นตาเผ็ดตาแสบท้องอีหลีครับ อุ้ย เบิ่งจากสีน้ำเอาครับ เบิ่ง โอ้ย ผักกะสิมีครับ บักแตงครับ แล้วก็ผักสลัดครับ บักเขือก็เบิดนะครับ ต้องขออภัย คลิปหน้านี่มาแน่นอนครับ บักเขือ แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับ มื้อนี้ หมูยอก็ซื้อมาจากตลาดไปประมาณ 2-3 มื้อก่อนแล้วครับ คิดอยากเมนูนี้ครับ ต้มยำก็บ่คิดว่าสิต้มยำหยัง ก็ได้ต้มยั่าหมูยอนะครับ บรรยากาศยามแลงๆครับ มื้อนี้ก็อยู่ทุ่งนานะครับ ลมเย็นๆนะครับ ยามแลงๆครับ ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วครับ เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ต้องขออภัยครับ เว้าเร็วไปจักหน่อย เริ่มเย็นลงแล้วครับ ยามแลงๆก็ดี ถ้าพ่อพี่น้องนะครับ อยากต้มยั่าหมูยอใส่คะนอก็แล้ว ก็ไปแซ่บกันเลยครับ จ้ำน้ำก่อนเลยครับ คำแรกครับ คำใหญ่ๆเลย ออกเผ็ดๆจักหน่อยครับน้ำ แค้นจักหน่อยครับ หมูยอนี่ก็นุ่มแล้วก็ออกหวานๆจักหน่อยครับ ต่อนบักเขือเทศ ต้องขออภัยครับ ผมกินเผ็ดยามใดเกลี้ยนยามนั้น มาเด้อครับพ่อพี่น้องครับ กินข้าวแลงๆครับผมนำกันครับ ต้มยั่าหมูยอโรยพริกผงครับ พ่อพี่น้องได้หยังกินข้าวแลงน้อครับ ผมได้ต้มยั่าหมูยอครับ เปิดกระติบข้าวครับ แต่งพาข้าวมากินข้าวนำผมครับ ลมเย็นๆนะ อยู่ท่งนาก็เลย ยามแลงๆครับ ใส่บักพริกหลายโพดครับ มันก็เลยเผ็ดจักหน่อย วันหยุดพ่อพี่น้องได้ไปเที่ยวไสน้อครับมื้อนี้ ไปเที่ยวไสก็ลองคอมเมนต์แหน่ครับ ผมก็บ่ได้ไปเที่ยวไสครับ อยู่บ้านนี่ล่ะ พริกผงรอบนี้มันก็เผ็ดกว่ารอบก่อนครับ รอบก่อนนี่สีก็บ่แดงขนาดนี้นะครับ มันก็เลยกินยากหน่อย ผมก็พลาดไปครับ ยอมรับอีหลี ใส่ไปสองช้อนครับ มันก็เลยเผ็ดคัก ช้อนแรกนี่พอดีครับ ช้อนหนึ่งเนี่ยนี่ใส่สองช้อนมันก็เลยเผ็ดคักเลย กินน้ำหลายจักหน่อยเด้อครับผม เผ็ดแฮงอีหลี ต้มแบบจนเปื่อยครับ เบิ่งมะเขือเทศนะ เปื่อยคักเปื่อยแน่ครับ ต้มยำหมูยอมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่ครับ หมูยอก็นุ่มหวานครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ เสียอย่างเดียวครับ ซดน้ำหลายบ่ค่อยได้ ผมใส่บักพริกหลายไปครับ ผิดพลาดไปจักหน่อยครับ ถ้าว่าพี่น้องครับมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ